ทุกคนค่ะเมโลดี้มีข่าวมาอัปเดตค่ะ ตำรวจทางหลวงรวบอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุรีรัมย์ หนีคุก สี่จุดแปด ปี ในคดีโกงโครงการจัดซื้อผ้าห่มกันหนาวแจกชาวบ้าน มูลค่าความเสียหายเกือบ สี่แสน บาทเลยนะคะ เรื่องมันเริ่มจากปี สี่เก้า ตอนที่นายทองดียังเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตาด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ สั่งให้จัดซื้อผ้าห่มกันหนาวผืนละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท จำนวน สองพันสามร้อยห้า ผืน รวมเป็นเงิน สามแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท เพื่อเอาไปแจกชาวบ้าน แต่ประเด็นคือตอนนั้นมันยังไม่หนาวขนาดนั้นไงคะ อุณหภูมิต้องต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียส ติดต่อกันเกิน สาม วัน แถมจังหวัดก็ไม่ได้ประกาศเป็นเขตภัยหนาวด้วย เลยไม่จำเป็นต้องใช้วิธีจัดซื้อพิเศษ สุดท้ายเรื่องแดง นายทองดีเลยโดนจับแล้วก็สู้คดีมาเรื่อยๆ จนถึงฎีกา ศาลสั่งจำคุก สี่ ปี แปด เดือน แต่นายทองดีดันหนีซะงั้น ตำรวจทางหลวงเลยต้องตามไปรวบตัวถึงโรงพยาบาลในอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ จับได้แล้วก็ส่งตัวไปดำเนินคดีที่บุรีรัมย์ต่อเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ทุกคนข่าววันนี้ที่เมโลดี้เอามาฝากกัน อย่าลืมติดตามเมโลดี้ในข่าวหน้านะคะ จะมีเรื่องอะไรแซบแซบอีกต้องรอฟังกันค่ะ